สอง การดำเนินงาน green office ด้านการสื่อสารและการฝึกอบรม มีการประชาสัมพันธ์ด้านสิ่งแวดล้อมสำหรับบุคคลภายในและการสื่อสารให้บุคคลภายนอกได้รับทราบผ่านช่องทางการสื่อสารดังนี้ การสื่อสารผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กและ ไลน์ แอปพลิเคชัน ในชื่อกลุ่ม green office บี พี เค การสื่อสารด้านนโยบาย ประกาศข่าวสารและกิจกรรมผ่านบอร์ดประชาสัมพันธ์บริเวณชั้นหนึ่งของสำนักงาน มีการกำหนดแผนและประกาศผ่านสื่อเสียงตามสาย ผู้บริหารนำหัวข้อด้านสิ่งแวดล้อม สื่อสารให้ที่ประชุมทราบในการประชุมภายในแต่ละแผนก จัดให้มีตู้รับความคิดเห็นทั่วไปและด้านสิ่งแวดล้อมติดตั้งไว้ที่หน้าอาคารสำนักงาน จัดทำแผนพับสรุปภาพรวมของโครงการ แจกจ่ายให้พนักงานเพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจ ติดสติกเกอร์รณรงค์การประหยัดพลังงานไฟฟ้าและทรัพยากรน้ำในจุดควบคุมอุปกรณ์โดยรอบสำนักงาน ในการจัดประชุมและรับส่งข้อมูลภายในหน่วยงาน มีการใช้ประโยชน์จากระบบสัญญาณเครือข่าย ได้แก่ Dropbox ระบบ เอฟ ที พี ระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ และการจัดประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อลดเวลาและค่าใช้จ่าย รวมถึงอุบัติเหตุจากการเดินทางของพนักงาน นอกจากนี้ยังเลือกใช้สถานที่จัดประชุมให้เหมาะกับจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมและความสำคัญ ได้แก่ ห้องประชุมอาคารสี่ชั้นสี่ ห้องประชุมเล็ก ห้องผู้จัดการหรือผู้ช่วยผู้จัดการ ซึ่งในการจัดประชุมมีการเลือกเตรียมเครื่องดื่มและอาหารว่างที่ใช้วัสดุห่อหุ้มเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการเก็บข้อมูลปริมาณก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมต่างๆ รวบรวมสถิติเปรียบเทียบกับเป้าหมาย พร้อมสื่อสารให้พนักงานทราบ วางแผนการเดินทางก่อนการนำยานพาหนะออกใช้งาน และรณรงค์การใช้จักรยานเดินทางมาทำงาน โดยการเตรียมที่จอดรถไว้สำหรับจักรยานไว้ในสำนักงาน นอกจากนี้ยังจัดการฝึกอบรมด้านสิ่งแวดล้อมให้กับพนักงานทุกคน โดยวิทยากรผู้มีความเชี่ยวชาญ และบันทึกประวัติการอบรมไว้ในแฟ้มประวัติพนักงาน